เด็กชายอินเข้าไปกราบหลวงปู่ลาเป็นครั้งแรกหลวงปู่ลาท่านก็สอนอา้าวเข้ามาสู่วัดมาอยู่ป่ารงพงภัยนะเทวบุตรเทว,วดาภุมมะลุขะเทว,วดามีทุกแห่งหน,นะอยู่ในภูเจ้ากภูเขาเหล่านี้ให้ตั้งใจภาวนานะให้ไหว้พระนะให้ยึดพระไตรสรณคมพุทธทางธรรมังสังขังให้แน่นหนามั่นคงนะผีสางนางไม้กลัวทั้งหมด ท่านเล่ายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นารณะเป็นที่พึ่งแล้วอะไรของเข้ามาไม่ถึงกันก็โูดเป็นเรื่องชาดกแล้วเป็นนิทานพ่อลูกไปหาฟือนอยู่นอกกรุงสาวัตถีพอหาฟืนใสเกวียนเต็มแล้ววัวล้อมันกลับเข้ามาในเมืองก่อนผู้พ่อก็วิ่งตามวัวล้อเข้ามาในเมืองเขาปิดประตูเลยลูกชายที่ไปกับพ่อ พอเห็ไม่เห็นพ่อมาเบื่อ่ําเข้าข่้าเข้าไม่รู้จะไปที่ไหนหมุดเข้าไปในท้องเกวียนแล้วก็น,นอนพอนอนทีนี้อมนุษย์อมนุษย์ก็คือพวกพวกผกีกระซือพวกผีอะไรก็ไม่รู้ล้อมนุษย์สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อมนุษย์ตนหนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเ,เห็นเด็กน้อยนอนอยู่ใต้ถุนเกวียนอมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นบอกเอไปจะตุกขาดูที่มันมันจะเป็นยังไงเด็กคนนี้มานะ ไอ้แต่คนหนึ่งบอกว่าเอออยา่าอย่าไปทํานะดูดูแล้วเขาเป็นสัมมาทิฏฐินะไอพ่อเขาเขาเนี่ยยึดพระพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะเป็นที่พึ่งนะอย่าไปล้อเล่นเขานะทีนี้ไอตัวที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยไม่เชื่อ,อกันแต่เนีทด,ดลองดนะูสิมันจะเป็นยังไงแต่นี้นก็เลยไปกระตุกขาเด็กคนนั้นอะกำลังนอนอยู่ เด็กคนนั้นกับพ่อแม่สอนให้ก่อนหลับก่อนนอนก็ให้อลหังสวาขาโตสุปฏิปันโนพุทธังธรรมังสังขังก่อนนอนให้พุทโธพุทโธนะพ่อแม่เขาก็สอนอย่างนั้นแต่นี้ถ้าแกก็นอนนอนก็นี่ยแหละอมนุษย์คนนั้นไปกระตุกขาเด็กพ่อกระตุกขาท่านน่ะเด็กคนนั้นเขามีพุทโธอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมแต่เนี้ยเขาก็พุทโธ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 เขาว่าน่ะเขาลํำลึกถึงพระพุทธเจ้าเลยสินี อมนุษย์คนนั้นได้ยินกระโดดเย่งเลยทีนี้พออมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิเอ้ยไม่ได้นะถ้าเธอทําอย่างนี้ไปเนะี่ยไปหาเจ้านายใหญ่ของเราเนะี่ยเจ้าต้องมีโทษคนที่ไปทําความชั่วอย่างนี้นี่แหละอันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งถ้าว่าผู้ใดก็ตามยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะเป็นที่พึงแล้วพูดผีปีศาจเขาให้ความเคารพทางนั้นนี่หลวงปู่ลาท่านสอน เด็กชายอินนะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวให้ภาวนาพุทธโธยึดพุดทธอาไว้ให้เป็นหลักนะถ้าคนมีพุทธโธแล้วพวกอมนุษย์พวกผีปีศาจกลัวทั้งนั้นท่านนะหลวงพ่อก็เชื่อหลวงปู่ใช่ไหมล่ะาจากนั้นท่านก็เอาก่อนที่จะหลับนอนนะให้ไหวพระกราพุโทโธธรรมโมสังโฆนิพานังกราพระพุพะทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อหวังพระนิพานอันนี้แหละคืออันดับแรกท่านจากนั้นก็ท่านก็ ระหังสวากาโตสุปฏิปโจนจะขณะโมตสะภะควโตพุทธังทรมังสังขังให้ตั้งจิตอย่างนี้นะตั้งจิตให้ว่างๆทาจิตให้นิ่งๆและก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นทั่วไตรโลกธาตุขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุก ทุกวิญญาณด้วยเทินนะให้คิดอย่างนี้นะ